จบแล้ว สวัสดีครับ วันนี้นะครับกลับมาพบช่องทิกเกอร์โชว์อีกแล้วนะครับ วันนี้นะทิกเกอร์มีคอนเทนต์จะมาทำนั่นก็คือแต่ดิ เราจะเอากระมังนะครับ มาพายเรือแข่งกันนะกรรมการค่ะ นี่สองคนนี้เป็นกรรมการน้องไอกับพี่เดีย
น้องไอกับพี่เดียเป็นกรรมการนะ วันนี้เราจะมาพายกะละมังแข่งกันนะคะ
ถ้าเชียร์ทิกเกอร์กด1ถ้าเชียร์ไลออนกด2ถ้าใครอยากดูขอคนละ1ไลค์1แชร์ด้วยนะครับแล้วไปรับชมคลิปนี้กันเลย
ทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะทิกเกอร์พร้อมไหมเอ่ย
พร้อมครับ
ทิกเกอร์กับพี่เดียพร้อมไหม
พร้อมจะไปตกน้ำแล้วครับ
เอ้ยไลออนกับน้องไอพร้อมไหมเอ่ย
พร้อมค่ะ
นี่อย่าลืมกดไลค์ให้ทั้งสองคนด้วยนะคะ
แต่ พี่อ้อนน่าจะตกก่อนน่ะ
อ้าวมา1 2 3โอ้ย
เฮ้ยน้องไอ
น้องไอ ไม่ได้น้องไอต้องห้ามขี้โกงเลยมา ดูไลออนดูไลออนดูไลออนดูทิกเกอร์ดูทิกเกอร์
ด้วยก็ใกล้ถึงแล้วแม่
มาเลยใครถึงแม่คนนั้นชนะนะคะทุกคนนะไลออนมาไลออนมาโอ้ ทิกเกอร์แพ้ไปแล้วจังหวะนี้ไลออนมาไลออนมาไลออนมาไลออนเย่
ชนะทุกคน
ไลออนชนะ
เป็นไปได้ไงอ่ะจะจมแล้ว
อันนี้ถือว่าปรับฟาวไปนะทิกเกอร์เพราะว่า
เพราะว่าน้องไอดันดูดิไม่พายรั่วแล้วอ่ะ
เดี๋ยวดูดิเนาะดูดิไม่พายเสียหายไปแล้วตอนนี้
ดูน้ำไหลเยอะๆเลย
นี่ ไป
เอามา
เอาใหม่เอาใหม่วิ่ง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 เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อ่ะ1 2 3มาเลย เอา แล้วมองหน้าหน่อย มองกะละมังตัวเองด้วยเฮ้ยทิกเกอร์แบบว่าสุดยอดไปเลยอ่ะดูดิดูดิดูดิ
คนดูพายชิวๆเลยอ่ะ
เอ้ยชิวมากไลออนมาเร็วไลออนมา
ไม่ต้องใช้เรือก็ได้มั้งเนี่ย
เอามือจับมือเอามือจับมือนะ
วน
นี่ นี่ อ่ะอันนี้นะคะทิกเกอร์ชนะไปแล้วเกมที่2ส่วนไลออนนะคะตอนนี้เข้าป่าไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้
เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะให้คู่แข่งเป็นพี่เดียกับพี่ลีโอนะ
อ้าวเดี๋ยวตอนนี้นะคะเราให้พี่ลีโอกับพี่เดียนะคะแข่งกันนะคะเดี๋ยวรอพี่ลีโอกับพี่เดียแป๊บหนึ่งน้องไอคิดว่าพี่ลีโอกับพี่เดียใครจะชนะ
พี่โออยู่แล้วค่ะ
เอ้ยพี่ลีโออยู่แล้วมั่นใจมากเลย
มั่นใจมาก ก็เชียร์พี่เดียและอ้อนเชียร์พี่โอ
โอเคอาจัดปะ
ก็เชียร์เลย
เดี๋ยวให้ทิกเกอร์สาธิตพี่เดียก่อนนะคะว่า วิธีพายเรือพายยังไงนะคะเดี๋ยวให้พี่เดียกับพี่โอแข่งกันตอนนี้ไลออนจับกระมังให้พี่ลีโอด้วย
จมแล้ว
ดู
ตั้งแต่ไปยังไม่ยาก
พี่ลีโอพี่โอเอาใหม่เอาพี่เดียเอาพี่เดียเอา พี่เดียรีบขึ้นพี่เดียรีบขึ้น
เดี๋ยวมาจับมาช่วยกันจับหน่อยไหม
ดู
เอาแบบนี้เนี่ยพี่ละโออ่ะโดน
ผลสรุปนะคะ ตอนนี้พี่เดียกับพี่ลีโอไม่ได้นั่งกะละมังแล้วนะคะ ทุกคน เพราะว่าลงกะละมังไม่ได้นะคะ
เอาไว้ดิเพื่อได้
อ่ะ เอา ไลออนแบบมีความพยายามมาก บอกพี่ลีโอเอาใหม่พี่ลีโอเอาใหม่ลีโอสถานการณ์มันเป็นยังไง
ลงไม่ได้ครับ
ลงไม่ได้
แล้วอันว่านะต้องเอาโอ่งมาแล้ว
เดี๋ยว ดูนี่กะละมังมันเป็นยังไง
แค่ลงก็จมเลย
พี่เดีย เอาพี่เดียเอายังไงเอายังไง
พี่มาจับพี่เดียหน่อยเมื่อกี้พี่เดียขึ้นได้
อ่ะ พี่เดียเกือบขึ้นได้แล้วอ่ะลอง นี่พี่เดียขึ้นได้แล้วอ่ะ
พี่เดีย
อย่างนั้นเราทำการเปลี่ยนคู่นะคะ เอาน้องไอกับไลออนแล้วกันเนาะ
เออหวังดีกับอ้อนนะอ้อน
เออ
ใช้มือก่อน
น้องไอพร้อมไหมคะ น้องไอพร้อมไหมคะ
ก็พาว่าหนู
อ่ะ เท่ากันเท่ากันเท่ากันอ่ะทิกเกอร์เชียร์ทิกเกอร์คิดว่าใครชนะ
ทิกเกอร์เชียร์ไลออนทิกเกอร์ไม่เชียร์น้องไอ
เออเอามา หนึ่ง ใครพร้อมนะอ่ะ2 3มาเลย ดูน้องไอดูน้องไอ เอ๊ ไลออนชนะเย้
ไม่แพ้นะพี่
หนูพายไม่เป็นนะคะ
และสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะก็ถือว่ากะละมังนี้น่าสนุกนะครับทุกคนลองเอาไปเล่นที่บ้านกันได้นะและดูนู่นเขายังเล่นกันอยู่เลย และถ้าใครชอบคลิปนี้ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับถ้ามีคลิปอะไรใหม่ๆอีกเดี๋ยวทิกเกอร์จะมารีวิวนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบาย กะละมัง